ที่วชิระนั่นแหละวชิระเขาก็ตรวจก็ให้ยาอย่างที่ให้หมอ หมออื่นให้ ลูกศิษย์ เขาชื่อกรองแก้ว เขามาเยี่ยม บอกอาจารย์ อย่างนี้คงต้อง ดูแลเป็นพิเศษแล้วมั้ง <coughs> ก็เลย <coughs> ไปวชิระอีกครั้งหนึ่งให้เขาดูอย่างละเอียดว่ามันเป็นยังไงไม่หายสักที วชิระก็นัด เอ็ม อาร์ ไอ นัดตรวจละเอียด นั่นเราไปเจอในต้นเดือนสิงหา พอก็นัดตรวจละเอียดเนี่ยไปที่ เอ็ม อาร์ ไอ ห้องถ่าย เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ย จิรุณเคยถูกถ่ายนี่ เอ็มอาร์ไอ
ครับผมใช่ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยที่วชิระเนี่ย เขาทำ เอ็ม อาร์ ไอ ไม่ได้สมัยก็ไม่นิ่ง ไม่นิ่ง ก็เลยเลื่อน เอ็ม อาร์ ไอ เป็นกันยายน เป็นเจอกันสิงหา เอ็ม อาร์ ไอ เลื่อนเป็นกันยายน นอกจากนั้นหมอก็บอกให้ทำ radio react อะไรกันต่างๆเลย ก็ไปที่นั่นเขาบอกที่นั่นคิวเต็มต้องรออีกสองหกเดือนข้างหน้าเลย
อืม
โอ้ไม่ไม่ไหวแล้วก็เลย อ่า ก็รอรอรอจะ เอ็ม อาร์ ไอ เดือนกันยานี่แหละแต่ระหว่างรอเดือนกันยานั่นน่ะคุณกรองแก้วลูกศิษย์วสมหาสารคาม ก็มาเยี่ยมเขาบอกมีลูกมีเพื่อนลูกอยู่โรงพยาบาลทหารอากาศ ชำนาญเรื่องเนี้ยเรื่องกระดูกกระเดิกนี่แหละ พาไปไหมบอกตกลงไปแล้วก็พาไปคือแทนที่จะรอวชิระแล้วก็พาไปที่ กองทัพกองทัพอากาศดูแลดีมาก
ภูมิพล
ที่โรงพยาบาลภูมิพล กองทัพอากาศก็ดูแลทุกเรื่องแหละ
เยี่ยม
เราที่เคยคิดว่าเขาเป็นเรื่องกระดูกกระเดี่ยวเดียวเฉยความจริงไม่ใช่ หมอก็เป็นทีมทีมมาศึกษามาดูแล พอไปถึงก็แอดมิดทันทีแล้วก็ตรวจละเอียด ทุกระยะก็ดูแลอย่างดีสมัยนอนติดเตียงที่ มหิดลเนี่ย กันยาตุลาพฤศจิกาสามเดือน ครับ สามเดือนก็เธอก็ไป เรียบร้อยครับ ก็ชีวิตมนุษย์มันก็อย่างนี้ ธรรมดาเรายอมรับได้ว่า มันเป็น เธอ เป็น
ข้าวเย็น
tumor เรียกอะไร tumor
เนื้องอก
ที่สะโพก กระจายมาจากปอด ถ้าเป็น tumor ที่สะโพกเฉยๆหมอก็ผ่าตัดออกได้ แต่นี่มันไม่ใช่เป็นตัวต้นเป็นตัวรับกระจายมา
ไปถึงปอดแล้วไปยุ่งแล้ว
มามาจากปอดมันมาจากปอด
อ๋อ
มันมาจากปอดกระจายมาที่สะโพกทำให้เธอเจ็บ
นี่แสดงว่าสุดท้ายแล้ว
ครับ
มะเร็งไม่ใช่มะเร็งมะเร็ง
ก็ ความจริง
เหมือนกัน
มะเร็ง
ความจริง
ก็มะเร็งก็เนื้องอก
ความจริงส่วนมากก็ตรวจ
เขียดตาย
สุขภาพประจำปีทุกปี ไอ้ทุกปีนี่ก็ปลอดภัยทุกปี
นี่นี่นี่ก็ประจำปีทุกปีเหมือนกัน
ตัวเขาก็คุยว่าเขาสุขภาพดีทุกปี ไปตรวจทีไรก็ดูพอดูที่ผลดีเรียกว่าแข็งแรง ตอนก็เจ็บใหม่ๆที่ อยู่ที่บ้าน ก็เจ็บสะโพกพอเจ็บสะโพกเจ็บสะโพกก็ ก็ไปรักษาก็ไป โรงพยาบาลยันฮีใกล้บ้านไปวชิระมันก็หายที ไปอยู่ที่โรงพยาบาลมหิดลเอ้ยที่ภูมิพล <coughs> แล้วเนี่ย
เรารู้ว่าท่านจะลงมาเยี่ยม
ตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้เขาเจ็บป่วยอะไร ไม่รู้เขาก็สบายสบาย มีคนไปเยี่ยมก็สบายสบาย แต่ว่าพอคนเยี่ยมกลับไข้ก็ขึ้นสูงทุกที พยาบาลก็บอกทุกทีบอกระมัดระวังอย่าให้คนไปเยี่ยมนะ ทุกที แต่พยาบาลเขาก็ เขาก็บอกอาการหนักนะลุง อาการหนักแล้วเป็นอะไรล่ะเขาบอกหมอบอกได้แต่หนูบอกไม่ได้พยาบาลเขาไม่บอก บอกแต่อาการหนักแต่ว่าหมอก็ส่งมาเป็นทีมชุดชุด ชุดโรคผิวหนัง ชุดโรค อะไรสตรีชุดอะไรตรงนี้อะไรก็ดูจนหมดจนกระทั่งเขาให้เราเซ็นว่า
อยากไม่ทำอะไร
จะให้จะทำอะไรไหม อันนี้ไม่ทำอันนี้ไม่ทำอันนี้ไม่ทำแล้วก็ ผลท้ายก็บอกงั้น แต่เขาก็บอก อ่าก่อนที่ คุณสมัยก็จะไปเนี่ยเราก็ต้อง เอาออกจากโรงพยาบาล จะต้องเอาออกจากโรงพยาบาล เพราะโรงพยาบาลเขาก็ มารักษาแบบประคับประคองตอนนั้น เขาก็ไม่มีเตียงให้คนให้อยู่แล้วคุณต้องเอากลับบ้านก็เตรียมตัวยาวกลับบ้าน แต่ว่าก่อนจะถึงบ้าน ก็จะให้ไปแวะพักที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งก่อน ในวันที่ ยี่สิบ หกอะไรเนี่ยนัดหมายโรงพยาบาลเขาไว้ แต่พอก่อนนั้นคุณมาก็ไป ก็ไม่ได้ออกจากเราติดเตียงโรงพยาบาล ภูมิพลอยู่สามเดือนเต็มๆก็เสียเดี๋ยวเธอ ตอนเช้าวันที่เธอไปเนี่ยหมอ โทรมาบอก บอกลุง ขออนุญาตให้มอร์ฟีนคุณป้านะ ก็ว่า เราก็ไม่ได้ถามว่าทำไม บอก
เพื่อไม่ให้ทรมาน
ครับ ก็บอกครับ พอสักพัก พยาบาลก็โทรตามอีกลุง เอาเสื้อผ้าคุณป้ามาด้วยนะ ก็บอกปริภริยะ หมอบอกฉีดมอร์ฟีนพยาบาลบอกเตรียมเสื้อผ้า เราก็ถามพยาบาลเราแปลว่ายังไง พยาบาลก็บอกก็หนูบอกว่าลุงเอาเสื้อผ้ามาก็จะ ไม่บอกแปลว่ายังไงเขาพูด
โรงพยาบาลเนี่ยพอถ้าไม่อยู่ในสภาพที่จะรักษาต่อไปอีกแล้ว วิธีประคับประคองเขาก็คือจะไม่ให้เจ็บไม่ให้ทรมานคนไข้เขาก็ใช้วิธีการบำบัดเพื่อไม่ให้ทรมานคนไข้แต่ไม่ใช่ทำ
ครับ
ไอ้ วิสามัญฆาตกรรม
<laughs> คือเขาเขา
ฉีดยาแก้ไม่ให้เจ็บไม่ให้ปวด
การ การ
คือเขาพยายามหาวิธีรักษา
มาตุฆาตมาตุฆาต
อืม
การการุญยฆาต
เขาก็หาวิธีรักษาจนรักษาไม่ได้เขาจึงใช้วิธีประคับประคอง
ปลา กินปลาน้ำแข็งกินปลา
เขาก็ เขาตั้งใจดี แล้วก็
มันสี่
ผมเห็นว่าโรงพยาบาลทหาร
ป้าเดี๋ยวเย็นนะแม่อร่อย
โรงพยาบาลภูมิพลทหารอากาศมันเยี่ยมจริงๆมีทีมหมอเป็นชุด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 เลย
ชิมชิม
ไปถึงวันแรกปุ๊บ หมอที่ ที่ diagnose นี่ที่ดูเนี่ยห้าคน มาดูเลย พอ admit ปุ๊บ วันแรกมีหมอโรคนั้นมาห้าชุดมาห้าคนชุดมาห้าคนชุดมาห้าคนคนมาดูว่ามันเอาแน่ มันเก่งจริง ถ้าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ไหม ติดเตียงอีกสามเดือน พันสองร้อยบาท
เอาจ่ายตรงนะ
พันสองร้อยบาท
จ่ายตรงลาบปลาหมด
มาที่ อดิศักดิ์เขาลงใน เอ่อไม่ใช่ว่าท่านทั้งหลายช่วยบริจาคแต่ไม่บอกระงับเถอะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสีย เออผมไม่ต้องค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียอะไรเลย
จ่ายตรง
ส่วนมากก็จะเพิ่มยานอกยานอก
ยานอกก็ มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มอะไรมาก
จะจะลำบากเฉพาะโรงพยาบาลเอกชน เดี๋ยวไปทูลนี่ก็ไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลรามาไปอยู่ด้วยโรงพยาบาลรามคำแหง
เออ
เป็นโรงพยาบาลเอกชน มันเลยแพงมาก
เออ
โอ้ยบ้านเราบ้านเราก็แพง
ก็เนี่ยโรงพยาบาล